โอเคเดี๋ยวหมอรักษาให้นั่งลงครับ นั่งลงครับวันนี้เป็นอะไรมามาหาหมอเป็นอะไร เดี๋ยวหมอขอวัดก่อนนะ เจ็บเท้าเหรอ เจ็บเท้าได้ได้ได้ โอเคขยับมานิดนึงครับ ไม่ต้องนอนครับเจ็บเท้าเฉยๆครับเดี๋ยววัดหัวใจให้ โอเคหัวใจยังปกติอ่ะเอาเสื้อขึ้นเอาเสื้อขึ้นเดี๋ยวเจ็บเท้าหมอจะดูท้องให้ อ่ะดูท้อง โอเคเดี๋ยวเอาอันนี้ใส่ท้องนะครับ นี่เป็น ยาแก้ท้องอืด จริงๆอ่ะคนป่วยเจ็บท้อง อ่ะจับไว้จับไว้ จับไว้ดิ อ่ะหม่ำยาตรงนี้ก่อน โอเคเดี๋ยวพ่นจมูกด้วยนะ โอเค เอ่อ อันนี้อันนี้อันนี้ใส่รักแร้ไว้ นี่ไว้นี่ไว้โอเค แล้วก็ เอ่อ อ่ะอมยาไว้หนึ่งเม็ด โอเค ตัดผมนะ เจ็บเท้านะครับแต่ว่าตัดผมเจ็บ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  เจ็บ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  อืม เดี๋ยว เย็บกระดูกซี่โครงเอาเสื้อขึ้นเอายาออกมา นี่คืน เสื้อขึ้นโอเคเราเย็บกระดูกซี่โครงนะครับเนี่ยกระดูกซี่โครงเยอะ ดูนะครับ ตรงนี้นะ ตืด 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 โอเค นะเดี๋ยวหมอเช็คเท้าอีกทีหนึ่งนะ โอเค โอ้ โอเคครับอ่ะเอายากลับไปกินที่บ้านนะขอบคุณครับหมอก่อน ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับจุ๊บด้วย โอเคครับเอายาไปหม่ำๆนะครับ อ๋อลืมมัดท้อง โอเคหายแล้วหายแล้วบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายจุ๊บด้วย ขอบคุณครับ